สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้อง ครับหนุ่มหน้ามนก็เลยสิไปนั่นสิไปขุดมันแก้วครับพี่น้อง มันแก้วที่เขาโลออกแล้ว เขาเลื่อน ลื้อออกแล้วลื้อลื้อแปลงออกแล้วนะครับ เฮาก็เลยสิไปขุดมันแก้วนี่ครับพี่น้อง นี่อุปกรณ์เฮาครับ <laughs> บ่มีเสียมครับ ดัดแปลงเอาเองเนี่ยนี่พี่น้องนั่น เอาค้อนปอนทุบให้มันไปแปรให้มันคมๆแหน่จักหน่อย ครับบรรยากาศครับช่วงประมาณแปดโมงเก้าโมงครับพี่น้องตอนนี้แดดกำลังแอมแซมเลย <laughs> ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ลมว่อยๆครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าอากาศเย็นแหน่จักหน่อย ครับ กำลังย่างไปพูนพูนละหม่องแปลงผักหม่องเฒ่าแก่ ข้างๆแปลงผักเฒ่าแก่พูนละ ครับ ไปเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาฮอดหม่องแล้วครับ ป่ามันแก้วครับพี่น้องฝั่งขวามือนี่เป็นป่ามันแก้วเนาะนี่ ครับเป็นป่าเขาพรวนดินแล้วครับพี่น้องคือว่าเขาโละแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขุดเอาอันหม่องไหนมันเป็นอันแตกยอดขึ้นครับพี่น้องหม่องแตกยอดผู้ยุพี่ขึ้นนี่เราสิเอาเสียมเราขุด ครับแปลว่าทางใต้มันอาจจะมีหัว ยังมีหัวยังอยู่ ครับ กับฝั่งทางนี้ก็เป็นครับอันนี้ห้องเฒ่าแก่ครับพี่น้องนี่ ครับเป็นผักครับ แปลงผักของเฒ่าเฒ่าแก่หนุ่มหน้ามนนี่แหละครับพี่น้อง ครับเป็นขึ้นทรายครับขึ้นทรายต้นใหญ่ ซุ่มเขากินนั่นก้านมันนะครับพี่น้อง ครับ ครับปลูกได้สองอาทิตย์แล้วครับพี่น้องหม่องนี้ครับแต่ว่าหม่องพูดนี่ปลูกได้สามสามสี่อาทิตย์แล้วครับ กำลังไง ครับ จักหน่อยก็ได้เก็บ ครับเฒ่าแก่ปลูกหลายครับพี่น้องกว้างคือหยังนะ เบิ่งทางนี้เด้อ พูดนะทางหลัง ครับ แปลงมะกว้างปลูกท่านได้แล้วเด้อครับพุ่นน่ะ ซุ่มไถพ่วนไว้พ่วนไว้ท่านได้ลงกาเถอะท่านได้ดำเถอะ ครับปลูกเป็นชุดเป็นชุดไป ครับไปพี่น้อง ครับ เบิ่งผักแล้วแล้วเฮามาขุดมันแก้วกันมื้อนี้ภารกิจเฮามื้อนี้ครับ หากินแบบ คนอีสานในอิสราเอลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแรงงานในอิสราเอลครับ ครับช่วงวันหยุดเฮาก็มาเฮ็ดคลิปฝากพี่ฝากน้องเฮานี่แหละ ครับไป อืมครับพี่น้อง แปลงใหญ่ครับกว้างปานยัง เฮาหารอๆนี่ก็พอแห้งแล้วครับพี่น้อง ครับนี่คือจังหยอดจังซี่ครับ เฮาก็ขุดลง มันน่าจะลงเหลือครับพี่น้อง ครับพี่มองนี่ย่างหลายเลยครับพี่น้องนี่พี่ นี่ เดี๋ยว ไปตั้งกล้องลองเบิ่งก่อน จังมองนี่ อึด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  นี่บ่โอ้พี่น้องพูดอ่ะ ว้าวหัวแรกเลยโอ้สับพร้อมไหม หัวบักไงไหมพูดอ่ะ เห็นบ่โอ้เสียดาย บ่เป็นหยัง <laughs> ครับ เนื้อมันสิทางในมันสิสีออกสีส้มๆไหมครับพี่น้อง นะ เฮาก็ เอาออกเลยครับดึงซุมมัน ตามันซุมมันงามันน่ะซุมเคียมันกำลังสิปงเคียนี่เห็นบ่ พูดอ่ะ <laughs> ครับโอ้ยางคักเลยเอาไปนึ่งผู้ใดมักหวานก็เฮ็ดของหวานครับพี่น้อง ใส่ถุง นี่มองนึง โอ้ อืม มันอยู่ในดิน เสร็จละ โอ้ เห็นบ่ ห้อยรถมันนั่นนั่นห้อยรถมันสับปาดขาดแล้ว เหลือซ้ำนี่แหละนี่เห็นบ่ น้อยอันน้อยๆบ่เอาครับพี่น้อง เรียกว่าแต่ใหญ่ๆเลย อืมเห็นบ่ เหลือประมาณซ้ำนี้ อืมขาดเลย ขาดแล้วพี่น้อง อืม ไป ไปทางหน้าหุ่นบัดที่นี่เฮา เฮาเมืองหม้องนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้พูดอ่ะ นี่ <laughs> ครับหัวบักใหญ่เลย นั่น สวยงาม เหลืออีกก็เหลืออีกก็ อืม เห็นหัวแล้ว อืม ชึบฝวนพี่น้อง หัวใหญ่ปันยัง เห็นไหมน้อพี่น้อง โอ้เป็นหัวเลย พี่น้องคนน่ะ คนน่ะ หัวใหญ่หัวใหญ่ ขุดอ้อมๆครับพี่น้อง เดี๋ยวหัวมันจะหักก่อนพูดน่ะอันทั้งข้าง ทั้งข้างก็มี อืม พูดน่ะ ครับ อืม จืดผวนโอ้หัวนี่ยางงามเลยครับ นะ นี่อันเอาออกเลยครับนี่ยังสิ ใบมันเนาะครับเนาะ ไป ถูมา นี่เป็นหลายหัวเราเด้ครับ เขาเลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆเลยมือนี้ ส่งสีหัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้เห็นปะพี่อันนึงนะครับ อันนี้มันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วกินบ่ได้ เหี่ยวเหี่ยวไม่เอา <laughs> หัวนี่ด้วย โอ้ยางเงาเลยพี่น้อง แน่นแน่นแน่นหัวเงาอยู่ นู่นนู่น นู่นนี่ โอ้หัวนี่สมบูรณ์ครับพี่น้อง <laughs> ยังงามเลย หักออกเลยครับ ไปหนึ่ง จืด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 ว้าว หัวไงเลย จืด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 โอ้อีกแล้ว สับแล้วพี่น้องสับแล้ว โอ้คุณน่ะเห็นบ่ โอ้ยหัวบักไงแต่เสียดาย คุณน่ะ คุณน่ะโอ้หน่วยนี้ไข่อยู่นี่ อันนี้ไข่อยู่ อันนี้ โอ้เสียดายเสียดายแห้ง อืมบ่เอา อันนี้เอาน้ำจักหน่อย ไป หืม พี่น้องเห็นแล้ว เห็นหัวหนึ่งแล้ว สิบ่เอานี่ครับ หือปัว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  โอ้ หุ่น ครับ นี่สิเอาเลยครับเนี่ย เอาไปนึ่ง มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้หักหักหัก อยู่ลึกอยู่ อืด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 โอ้นะ ยังไงเลยงามๆเลย โอ้ หัวงามหัวงาม หัวไงพี่น้อง หัว โอ้พี่น้องหัวนะ หัวบักไงเลย นี่แต่แนวเดียว เพีย หัวบักไงเพีย พูดนะ ซับกับป้องกันเด้อเนี่ย เดี๋ยวงัดออกกัน พูดนะ <laughs> ว่าจากอึด ครับพี่ หัวหนึ่งเพีย พูดนะ พี่ อ้วน เสียวหลายปานใด <laughs> โอ้หลายหลายหมองนี้หลายอยู่ อืม พู้นน่ะ สับกับพ้องกันพู้นน่ะ อืม เหี้ย อืม ที่ แม่นบ้านเฮานี่สับไปหาไปขายพู้นแหล้วพี่น้อง อันนี้มันหลาย พู้นน่ะเห็นบ่ ครับ ครับไป เอาถุงยางมาใส่ก่อนครับบาดที่นี่ ไปพี่น้อง มันแกวก็ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง ครับจนเอาไปบ่ไหวพุ่นละจนขี้คร้านก้นพุ่นละครับพี่น้อง ย่านเอานั่นย่านเอาเมื่อบ่ไหวมันอยู่ไกลเนาะครับย่างมาเอาได้เนี่ย <laughs> ครับพุ่นน่ะ ครับมีแต่หัวใหญ่ๆ ก็สะอ่อนเนาะ ครับโอ้มื้อนี้ขุดยางมันเลยครับอันซุมนี้บ่เอาเด้เนี่ยพี่น้องหัวน้อยๆนะหมู่นี่ ซุมมันนั่นถือกันมันหักเครื่อง ครับ แล้วซุมนี้ก็หลายแล้ว ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ย่างม่วนเลยครับขุดมันแกวผู้เดียว ได้ย่างหลายเลย พู้นล่ะมีแต่หัวบักใหญ่ครับ มันแกว กินผู้เดียวก็บ่หมดเด้นี่หัวเดียวเนี่ยครับ <laughs> ครับได้ย่างหลายเลยเอา ไปปั่นพี่ปั่นน้องเฮากินพู้นล่ะยกแคมป์แคมป์คนงานไทยเฮานี่ล่ะ ครับ ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับอย่าลืมกดติดตามครับ หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง แรงงานไทยในอิสราเอลเนาะครับเนาะ ก็เป็นจั่งซี้แหละครับบรรยากาศหาอยู่หากิน ครับพู้นนะตอนนี้ก็เตรียมถุงแล้วครับเนี่ย ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ